สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับนิชา Channel วันนี้นิชาจะพามาท่องสูตรคูณแม่สองถึงแม่สิบนะคะจากที่ท่องสูตรคูณแม่สองถึงแม่ห้าไปแล้วนิชาจะมาท่องถึงแม่สิบเลย โอเค ไปดูกันเลยค่ะสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่แม่สามค่ะสามหนึ่งสาม สามสองหกสามสามเก้าสามสี่สองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก มาสี่ค่ะสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่ สามสิบสองสี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ ใช่หรือไม่เนี่ย สี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบแปดสี่สิบสอง
สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่
สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ขอโทษค่ะสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสอง เป็น ห้าสิบสองเป็นหกสิบ หกหนึ่งหก หกสองสิบสองหกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่หกห้า สามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปด สี่สิบแปดหกเก้า ห้าสิบ สี่ หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง โอเคค่ะแม่เจ็ด อืม แม่เจ็ดนิชาก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเนี่ยโอเคมาเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหก สี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่แม่แปดนิชาก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบเอ็ดแปด
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่แปดสี่ สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่แปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหก หกสิบสี่แปดเก้า เจ็ดสิบ สองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปด สิบสองเป็นเก้าสิบหก โอเคค่ะมาแม่เก้าเลยแม่เก้าก็เป็นแม่ที่ยากมากๆของนิชาอันหนึ่งเลยนะนะตั้งเลยเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองแปดเก้าเจ็ดยี่สิบ
เก้าสาม
เก้า เก้าสามพูดผิดนะคะเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่ สามสิบหกเก้าห้า สี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบ สามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด สิบ ห้าสิบมันก็ยากเหมือนกันค่ะ สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบ สิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบ เจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบ สิบเป็น หนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้นิชาด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนิชานะคะวันนี้นิชาขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ